จงไว้ไว้ผมต่อไปดึงลำตัวดึงอ่าดึง อาจจะมาแบมือผมที่เข่าโกงตัวออกดึงโกงตัวออกดึง การป้องกันตัวโดยที่ไม่เจ็บ ดึงปากจงไว้ไว้การตามองผมพูดด้วยตามอง พูดฟังตาพูดยกไว้ผมต่อไปดึงเอ้ยโดนตามอง เฮ้ยผมลุกนะคุณรับนะดึงนะดึงเฮ้ยโยกไว้ทิ้งดึงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดึง แรงๆโยกไว้เอาทีพูดด้วยเอาทีมือยังไงจดระเบียบเอาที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 ไอ้ดึง ต้องตัดสินใจเป็นกิจการดึงถ้าไม่หลบโดนไหมโดนอ่าต่อยดึง เออดึงลำตัวผมจะตีเข่าโกงตัวออกดึงเอ้ยนั่นไงไปปวดเอ้ย โทษครับเมื่อวานนี้มีแฟนกับใครที่มีแฟนมีภรรยามามามาด้วยเรียนด้วยกันยกมือขึ้นครับ ไหนครับแฟนอยู่ไหน ฮะ น้องอ๋อไม่ได้มาเรียนด้วยกันนี่นี่แหละอาจารย์มันมีนะนิดนึง อาจารย์เรียนนะอันนี้มาอะไรลูกโอ้ยโทษมาเลยครับ เฮ้ยตบตัวนี่มาอะไร ทำด้วยทำด้วยมา หน้าถูกแล้วจะเอาซ้ายเป็นสากลดีกว่า เนาะ มัดซ้ายมัดขวาดีกว่าตัวเองมันง่ายกับการสากล แล้วก็ว่า